เราควรจะเปิดที่ไหนดี เราไปเปิดใน map ที่ไม่รู้จักกันดีกว่า เราก็เปิดมันตรงนี้นี่แหละ ขึ้นมอไซค์แล้ว แล้วก็จอด Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็กที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Varesa นะครับผมมีทั้งสิ้นไม่ใช่ดิ ผมยังไม่มีเก็บเลยแม้แต่นิดนึง มีเก็บไว้ 10 บวกกับอีก 4 เป็น 14 14 บวกกับนี่เป็น 148 นั่นหมายความว่า 2 ทอง แต่อย่าหลุดเลยขอลองสาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญ ผมต้องกดอีโมจิพี่เวฟเพื่อไปการขอพรนโมเวฟธรรมโมเวฟ สังโฆเวฟ สาธุไอเวฟ10 roll แรกไป อย่างนะอย่างนะ เอียนซันไม่มา และเช่นเคยครับผม ไม่ว่าจะตีตู้กี่ครั้งกี่คราว เราก็จะพูดคำเดิมนะครับ ตัวสี่ดาวใหม่ มันลด rate แน่นอน 20 นะ เอียนซัน เอียนซานมาในรูปแบบสูงยาวเขาดี 30 มา เอียนซัน สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นั้นมันไม่ใช่ความจริง ฟังหูไว้หู ไม่หรอกมันมาแค่ตัวเดียวมาให้เราดีใจเฉยๆ40เชื่อผมมันไม่มาหรอกมันไม่มีมากกว่านี้แล้ว ที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นั้นคือความจริงทั้งนั้นครับ คือเขาหลอกให้เราตายใจเฉยๆจริงๆแล้วเขาเพิ่ม rate ตามปกติ มันก็ได้แค่2ตัวแล้ววะ50เฮ้ยทองแล้ว เฮ้ย41คุยกับเพื่อนมาเมื่อวานแล้วว่าวันนี้ยังไงกูก็หลุด rate 100% ยังไงก็หลุดเพราะว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยมันหลุด rate หลุด rate หลุด rate แล้วก็หลุด rate เราก็อยากได้เอกรอกด้วยดิสงสัยเราจะได้กดป้านกว่ะไม่เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ให้มันได้ Varesa ก่อนถ้ามันได้ Varesa เราค่อยว่ากัน42 43 44 45มา50แน่เลยวะ46และนั่นนะครับผม Varesa ของเราในวันนี้นะครับผมเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะ เหมือนชุดจะไม่ค่อยจะเหมือนเดิมยังไงก็ไม่รู้ ผมบอกแล้วเห็นไหมคุยไปกับเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไงก็หลุด rate อะ47โอ้กาหมิง48 49แถมไม่มีโอเค น้องจะไม่มีมาก่อนเลยอย่างนั้นเหรอคือน้องจะมาแบบการันตีเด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 อย่างนี้พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะตะกี้เท่าไหร่นะ46วะ46งั้นก็เป็น16ก็คงจะออกมาโล76เหมือนเดิมอะผมดูทรงละ ไม่น่านะไม่น่าจะมีออกกงออกก่อนแน่แล้วก็หมดละเอียนซานมาโควต้าให้2ตัวไปเรียบร้อย26มาไหมเอียนซานหน่อยไหม พูดบ่นปุ๊บออกปั๊บอันนี้ฟัง stream อยู่ปะเนี่ยมันอยู่ใน stream ก็ใช่ไหมในทีมงานเนี่ยหลังจากที่เราด่าเพราะว่าเราติดตมเนี่ยเศร้าครับ เด้งครับทุกคนอันที่เด้งก็นึกว่าแก้แล้วก็เห็นตั้งแต่เช้าแล้วดีใจ มันเด้งอีกแล้วหลุด ไม่หลุดมันก็เลยเข้า stream มาแล้วก็กดโอ้ยเอาเอียนซานแม่มาดิงี้เหรอฟังอยู่นั่นเหรอฟังอยู่ก็เอาตัวละครออกมา36อะไร นั่นดิโอน่ามาจากไหนแต่อย่างน้อยก็เอียนซานก็ดีแล้ววะ46อุตส่าห์มาด้วยแบบ mood ดีๆโอเคเอ้ยเอียนซานก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแบบ <laughs> ฉันจะเป็นบายพอล่าแล้วมั้ย66ผมนับไม่ผิดใช่ไหม66แล้วเนาะ ไปสุดเลยเหรอ76เต็มระบบเลยอะ คือแบบโอ้ไม่มาอีกเหรอเอียนซาน46แล้วมั้งเนี่ยอะไรอะนับผิดเหรอ86ถ้า86ไม่มาก็โอเคนับถูก77 78 79ไม่ใช่ผมว่าผมนับผิดแน่เลยกูนับผิดแน่ๆเลย80แล้วเนี่ยผมนับผิดชัวร์เว้ยมันไม่น่าใช่81แล้วมันไม่น่าใช่82เนี่ยมันต้องเป็น72แน่ๆแล้วก็73แล้วก็74
こ
อย่างเงี้ยมันถึงจะถูก
んにちは。家は果樹園をやってるの。
ช่วงนี้นี่จะเปิดตัวละครอะไรก็ต้องเตรียมให้หมดเลย
美味しい食べ物に興味を。
ไป ผมจะโอ้ยคนบ้านเฮาขอบคุณครับเหลือให้ผมตั้ง36ผมท้อกับทุกสิ่งผมท้อกับทุกอย่างเลยนี่